จ้ะ เฮาพากันเดินผิดผิดเส้นทางมา ก็เป็นเวลาหลายพันปีเนาะจ้ะ จนกระทั่งว่ามาถึงในยุคปัจจุบันนี้แล้ว มันจึงเป็นจุดต่ำจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายคือ เฮาเดินทางไปสู่ความหายนะ ทางที่เฮาพากันเดินไปนั้น มันบ่แม่นทางย่างที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นชี้บอกเนาะจ้ะ เฮาก็พิจารณากันง่ายๆว่า เป็นหยังจั่งว่าเดินผิดเส้นทาง ก็เนื่องจากว่า ถ้าเฮาเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าชี้บอก มันก็ต้องมีตั้งแต่ความศิวิไลซ์ มีแต่ความสุขความเจริญ แต่ทางที่เฮาพากัน ถือปฏิบัติกันอยู่นั่นคำว่าย่างคำว่าเดินไป นั่นก็หมายได้ว่าการดำเนินชีวิตของเฮานั่น เฮาเดินดำเนินชีวิตบ่ถูกต้อง เพราะว่า มันผิดต่อคำสอนของพระเจ้ามันก็เลยเฮ็ดให้ มีตั้งแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน พอพระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นแล้วว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นเดือดร้อนคนเฮาเป็นหยังจึงเป็นทุกข์เดือดร้อนเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้บรรลุธรรมพอเพิ่นบรรลุธรรมแล้วว่าอ๋อในโลกของเฮานี่มันจะเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน หาทรัพย์หาสมบัติหาลาภหายศเพราะว่าหลงโลก หลงโลกว่าโลกนี่เป็นของโตอันนั้นก็เป็นของโตอันนี้ก็เป็นของโตอันนี้ก็เป็นของโตนะจ๊ะเพราะความหลง ผู้ใดมีความรู้มีความสามารถก็พากันหอบกันกอบกันโกยมือขยาวสาวได้สาวเอาสาวเอาสาวเอาแบบพ่อบ่เป็นนะจ๊ะ บ่มีการลดละปล่อยวางเลยนะจ๊ะเพิ่นก็เลยฮู้ว่าเหตุที่คนเฮาเป็นทุกข์เดือดร้อน ทรมานก็เพราะว่า แบบนี้ล่ะ เมื่อเพิ่นฮู้ แล้วว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันจั่งสิสามารถจะเฮ็ดให้คนนั้นพ้นทุกข์ได้ คนเป็นทุกข์แบบนี้เพราะแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันแบบนี้ มันก็จะมีตั้งแต่ การเอารัดเอาเปรียบการฉ้อการโกงการทุจริตคอร์รัปชัน การลบล้าขาลั่นฟันแทงกันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ สิเป็นทุกข์ทรมานฝ่ายหนึ่งก็รวยขึ้นรวยขึ้นฝ่ายหนึ่งก็จนลงจนลง มันก็เลยมีสองฝักสองฝ่ายว่าซะเถาะ ฝ่ายผู้กินกินเพราะหากฝ่ายผู้อยากอยากเพราะตายนั่นนะจ๊ะ เมื่อเพิ่นฮู้ว่ามนุษย์ฝ่ายที่ได้กินหลายก็ทุกข์คือกัน ฝ่ายได้กินหน่อยก็ทุกข์คือกัน เพราะความทุกข์เนี่ยมันมีกันทุกคน แม่นเจ้าสิหอบสมบัติมาหลายปานใด มันก็ทุกข์คือเก่า สมบัติกองสูงเสียดเทวโลกมันก็ทุกข์คือเก่า พอเฮาเกิดมาในโลกนี้ซ้ำว่า เฮามา อยู่ในคุก ในเมื่อทุกคนก็อยู่ในคุกอยู่แล้ว มันจะมีสถานะแตกต่างกันไปได้จั่งใด มันจะมีความสุขแตกต่างกันได้จั่งใด ในเมื่ออยู่ในคุกอยู่ในตารางคือกันแม่นบ่จ๊ะ ผู้นี้สมบัติหลายๆสมมติว่าสมบัติเฮามันหลายมากมายมหาศาล เฮาก็อยู่ในคุก มันก็กองกองทับถมเฮาแม่นบ่ กองทับถมเฮาอยู่ในคุก ผู้เขาก็อยู่ในคุกคือกันแต่เขาบ่มีสมบัติหลายเขาก็นั่งแนมเบิ่งเฮาว่า อ๋อเพิ่นมีสมบัติหลายเพิ่นมีความสุขเพลิดเพลินเจริญจิตเจริญใจ บ่อดบ่อยาก อยากกินหยังก็ได้กินอยากไปไสก็ได้ไปเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนได้แม่นบ่ เขาก็มองแต่จริงๆแล้วนั่นเฮาก็มองผิดพลาดไปว่าเขาจะมีความสุข จริงๆแล้วเขาก็ทุกข์คือกันกับคนทุกข์นั่นแหละ คนจนก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์คนสวยก็ทุกข์คนหล่อก็ทุกข์ สูงต่ำดำขาวทุกข์หมดทั้งนั้นจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้หญิงผู้ชายทุกข์หมด นะ เมื่อมันเป็นจังซี่แล้ว มันก็ต้องสู้กัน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 เพิ่นก็เอิ้นว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย หรือว่า วงโคจรอุบาท เมื่อเป็นเช่นนี้เป็นทุกข์เช่นนี้แล้วเพิ่นก็เลย ฮู้ว่าวิธีสิพ้นโทษพ้นทุกข์ เนาะในยุคปัจจุบันนี้ยิ่งทุกข์หลาย เพราะว่าหยัง เพราะว่า จนแห้งกว่าปกติ ผิดพลาดไป ทุกข์ยากลำบากลำบนหลายกว่า หลายกว่าแต่ละยุคละยุคละยุคที่ผ่านมาว่าซั่นเถาะเป็นหนี้เป็นสิน ข้นแค้น บ่มีเงินใช้หนี้ขายยาบ้ายาเสพติดขนมาทำลายทำลายชีวิตกัน ขนอาวุธมาเพราะว่ามนุษย์ฉลาดเดียวเนี่ย ผลิตอาวุธนี่สารพัดอาวุธนะสามารถที่สร้างหยังสร้างหยังได้เบิดแต่ที่มันหลายกาจก็คือสามารถที่สร้างอาวุธมาเพื่อที่จะ แข่งแย่งแข่งขันสู้รบรบล่าฆ่าลั่นฟันแทงกันนี่ละมันก็เลย มันก็เลยโลกมันก็เลยจะพัง โลกมันก็จะพินาศโลกมันก็จะต้องบรรลัยเพราะนั้น ยุคเนี่ย ยุคที่เฮาได้เกิดมานี่มันมีแต่การผูกกรรมจองกรรมจองเวรผูกกรรมผูกเวรเพราะโลกมันมีแต่เรื่องผูก ผูกตั้งแต่เริ่มเป็นโลกมาแล้วโลกมันเป็นคุกอยู่แล้วก็เริ่มผูกเป็นโซ่เป็นตวนผูกโซ่ผูกตวนรัดหมองนั่นรัดหมองนี่รัดหัวรัดข้อรัด แขนรัดขาผูกมัดกันแน่นเอียดเลยนะจ๊ะ แทบสิหายใจบ่ออกเพราะทำเรื่องของโลกนี่มันเป็นเรื่องของการผูก ผูกจองกรรมจองเวรกัน เพื่อให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นในโลก เฮาเกิดอยู่ในโลกนี่ เฮาเดินทางตั้งแต่โลกกำเนิดขึ้นมา เชื้อราแบคทีเรียไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ไวรัส มีการ อ่า ขยายพันธุ์ผสมพันธุ์ มีการแพร่พันธุ์ต่างๆขึ้นมากลายพันธุ์ขึ้นมากลายพันธุ์ขึ้นมา ก็เป็นสัตว์เนาะ เกิดเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ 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 เป็นเสือ เป็นสิงห์ กระทิง แรด สัตว์ สัตว์ชั้นสูง สัตว์ชั้นต่ำ สัตว์ชั้นกลาง เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ เป็นสัตว์มา นั่นก็คือการเดินทางของสัตว์โลก เพื่อที่จะได้หลุดโลกนั่นเอง จนกระทั่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จึงจะสามารถหลุดพ้นจากคอกจากคุกจากตาล่างได้ นี่เป็นขั้นสูงสุดคือการเดินการเกิดการแต่ละภพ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 อ่ะ หมายถึงว่าเฮากำลังเดินทาง เพื่อว่าเฮาจะพ้นโทษพ้นทุกข์ การจะพ้นโทษพ้นทุกข์ได้ก็คือ มีพระพุทธเจ้าเพิ่นกำเนิดขึ้นมา แล้วเพิ่นก็ พาเฮาข้ามวัฏฏะสงสาร ข้ามโลก ข้ามวัฏฏะสงสาร เข้าสู่แดนพระนิพพาน นั่นก็คือ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับโลกอีกแล้ว หมดหมดหน้าที่ที่จะได้มาเกิดในโลก หลังจากที่เฮาเกิดเป็นสัตว์เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่น สัตว์ทุกชนิดดินทุกเม็ดนั่นบ่มีว่าเฮาสิบ่ได้ไปเกิดไปได้อยู่ไปได้อาศัย เฮาอาศัยอยู่ในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ทุกเม็ดดินทุกเม็ดทรายทุกอมนูในโลกนี่เฮาได้เกิดไปอาศัยอยู่ตรงนั้นเบิดทุกเม็ดทุกหม่อง คิดเบิ่งว่าภพชาติของเฮาเนี่ยมันหลายเฮาเดินทางไกลส่ำใด กับการที่เฮามาท่องโลก ท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวไปขยายพันธุ์ไปท่องเที่ยวไปขยายพันธุ์ไปสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้โลกทุกข์ทรมานเฮาก็บ่ฮู้ต้องยิ่งตอนเฮาเกิดเป็นสัตว์นี่เฮาบ่ฮู้ความทุกข์ทรมานจนกระทั่งว่าเฮาเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายก็คือมาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วนี่ก็ต้องใส่กรรมใส่เวรอยู่กับการเป็นมนุษย์ทุกข์ทรมาน แฮ่งเป็นมนุษย์นี่แฮ่งฮู้ว่ามันทุกข์หลายเกิดเป็นสัตว์นี่เฮายังบ่ฮู้เด้เฮาได้แต่มองว่าโอ้มันแล่เนื้อกันแล้วมันปาดคอกันแล้วมันเอาเกลือทาแล้วมันเอาไปกีไฟแล้วนั่นล่ะคือนรก เฮาเห็นทั้งๆที่แต่ก่อนเฮาก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เขาก็แล่เนื้อเถือหนังเอาเกลือทาแบบนั้นล่ะแล้วเขาก็ไปย่างไฟดินดัดๆๆๆๆนั่นล่ะการไปเกิดเป็นสัตว์ ไปรับใช้โลกเขารับใช้โลกเป็นทาสของโลกเป็นทาสของโลกเดินทางมาเรื่อยกี่ภพกี่ชาติหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์อยู่นั่นล่ะหลายอสงไขย จนกระทั่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ สมองสติปัญญาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นจึงจะสามารถพ้นโลกได้เพราะว่าสมองของมนุษย์นี่สามารถที่จะ ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ สามารถจะคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วกับ ปฏิบัติตามหาทางพ้นโลกได้ หูอันนี้สุขอันนี้ทุกข์อันนี้บาปอันนี้บุญอันนี้คุณอันนี้โทษคือมนุษย์ซอยเหลือกันได้เมตตากันได้อนุเคราะห์เกื้อกูลกันได้คือมนุษย์นี่แหละซึ่งสัตว์อื่นเขาบ่มีสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถที่จะทำได้แต่มนุษย์สามารถทำได้การปกป้องการปกป้องตนเองไม่ให้เกิดเหตุเพศภัยไม่ได้ใช้อาวุธ ตามธรรมชาติแล้วไม่ได้ใช้อาวุธอาวุธที่ที่ผลิตขึ้นมาของมนุษย์นั้นเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับในการล่าสัตว์ล่าเหยื่อเท่านั้นเอง แต่มาณปัจจุบันนี้จะใช้อาวุธในการไล่เข็นฆ่ากันจริงๆแล้วนั้น นะมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะ ปกป้องคุ้มครองกันได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธ มนุษย์สามารถที่จะ ลดการไล่เข็นฆ่าลบปลาฆ่ารันฟันแทงกันได้โดยไม่ต้องผลิตอาวุธโดยไม่ต้องสร้างอาวุธสามารถปกป้องตนเองได้ด้วยปัญญาธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งสัตว์อื่นนี้โลกเขาจะกำหนดมาให้เลยว่า ปลาดุกนี่จะต้องไม่เงียง ไม่เงียงเห็นเห็นเงียงอยู่ตรงแข็งๆบ่ตัวนั้นใครได้โดนปลาดุกเงียงปลาดุกตัวนั้นมันเจ็บปวดแสนทรมานมาก ต่อแตนก็มีเครื่องป้องกันตัวเวลามันได้กัดเท่านี่อู้เจ็บปวดทรมาน สัตว์ทุกชนิดจะมีจะมีสิ่งป้องกันตัวไว้ให้เขาเรียบร้อย บ่ว่าจะเป็นเกล็ดบ่ว่าจะเป็นกระดูกบ่ว่าจะเป็นขนบ่ว่าจะเป็น เหนียงบ่ว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่ความลื่นความไหล อย่างปลาไหลมันก็จะลื่นคนก็จะจับยากนะนะนั่นคือเครื่องป้องกันตัวซึ่งธรรมชาติเขากำหนดมาให้ มีเล็บยาวมีแขวยาวมีเขียวยาวใส่ในการดำรงชีวิต แต่ที่นี่มนุษย์เนี่ย บ่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีอวัยวะต่างๆที่ธรรมชาติเขา ผลิตขึ้นมาให้เพื่อใส่ในการป้องกันตัวการป้องกันตัวเพื่อความอยู่รอดเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์นั้น ด้วยปัญญาอยู่รอดด้วยปัญญาปัญญานั่นก็หมายถึงว่าปัญญาธรรมของพระพุทธเจ้าจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ได้อย่างสงบสุขปลอดอยู่รอดปลอดภัยได้นั่นคือปัญญาทางธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งมีแต่มนุษย์เท่านั้นสามารถที่จะรับรู้ได้ สัตว์อื่นเขาบ่สามารถที่จะรับรู้ได้ซึ่งปัญญาธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นปัญญาที่จะให้มนุษย์ต้อง พ้นโทษ พ้นภัยอันตรายเพราะว่ามนุษย์บ่จำเป็นจะต้องไปเบียดเบียนกัน ตัวปัญญาธรรมของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นจะให้เฮาหลุดรอด มนุษย์บ่จำเป็นต้องซื้ออาวุธมาป้องกันตัว มนุษย์บ่จำเป็นจะต้องไปจ้างบอดี้การ์ด มนุษย์บ่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อหุ้มเกราะ มนุษย์บ่จำเป็นต้องไปซื้อรถถังรถไถรถนั่นรถนี่มาเพื่อที่จะทำลายผู้อื่น เพราะว่าหยัง เพราะทางเส้นสุดท้ายมันเป็นจุดสุดท้ายที่มนุษย์จะต้อง จะต้องเดินทางต่อไปสู่แดนพระนิพพานคือแดนพ้นโลก พระบรมสุขอยู่ตรงนั้น เพิ่นจะให้เฮาเป็นสุขแล้ว ถ้าเฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ย บ่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายเบียดเบียนเข็นฆ่าลบล้าฆ่าลั่นฟันแทงไล่ฆ่าไล่ช่อไล่โกงทุกอย่างก็นี่คือมนุษย์ทำลายตัวเองทำลายสถานภาพของตนเองให้ตนเองน่ะตกต่ำกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกกลับมาเวียนว่ายตายเกิดจักกี่กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์เฮาจั่งสิได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกซึ่งการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น มันก็ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรให้พิจารณาง่ายๆเอากว่าจะได้จุติมาเป็นมนุษย์นี่แค่พอเฮาเนี่ย ห้าร้อยล้านน่ะ ห้าร้อยล้านพันล้านตัวพันล้านเซลล์ มีเซลล์เดียวเท่านั้นที่ได้เกิด คิดดูคิดดูว่าขนาดพ่อเราเป็นมนุษย์แล้ว เรากว่าจะเราจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนอกนั้นอีกห้าอีกพันล้านตัวห้าร้อยล้านตัวพันล้านตัวฝ่อตายไปเห็นไหม ไม่ใช่ว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ง่ายๆเพราะฉะนั้น ใครที่ทำร้ายตนเองไปเบียดเบียนคนอื่นนี่หมายถึงทำร้ายตนเองด้วย เพราะอะไรเพราะเราจะได้กลับไปเกิดเป็นสัตว์ชั้นต่ำ แล้วเราก็จะค่อยเวียนว่ายตายเกิดเดินทางใหม่เริ่มเดินทางใหม่แล้วทีนี้กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาใช้กรรมอยู่กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้เกิด มาเป็นมนุษย์แล้วนะ เราจะต้องพยายามปฏิบัติให้ได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือ เรานั้น พึ่งตนเองได้ช่วยเหลือตนเองได้ เราสร้างคุณงามความดีได้ละเราไม่กลับไปเกิดในที่ต่ำแล้วทีเนี้ย อย่างได้ก็คือเราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะเราไม่ได้ทำความชั่วอะไรฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราจนกระทั่งว่าเราได้เกิดมาเป็นพระ ได้ได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้า เราจึงจะหลุดพ้นจากโลกจากวัฏสงสารได้ เพราะว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะนำพามนุษย์นี้หลุดพ้นจากโลกได้ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างปฏิบัติแล้วจะไปได้ไปยังไม่ได้ต้องรอให้พระศาสดามาจุติซะก่อนจึงจะไปได้นั่นเองเหมือนในยุคนี้เรารอพระศรีอริยเมตไตรเพื่อที่จะมานำพามวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจาก วัฏฏะสงสารหรือหลุดพ้นจากจากโลกได้เพื่อท่านท่านจะมาช่วยเราให้เราพ้นจากการจองกรรมจองเวรการติดหนี้ติดสินติดกรรมติดเวรจากการที่เราไปฉ้อไปโกงไปทุจริตคอร์รัปชันไปลบลาฆ่ารันฟันแทงกันไปไล่เข็นฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพของตนเองสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกรรมที่ติดอยู่ในโลกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาแก้กรรมให้แก่เราได้ตัดกรรมตัดเวรนั่นก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นธรรมตัด ธรรมปลดธรรมลดธรรมละธรรมปล่อยธรรมวางทันธรรมตัดธรรมปล่อยแต่ธรรมที่เราปฏิบัติในปัจจุบันมันเป็นธรรมผูก ผูกกรรมจองกรรมจองเวรแม้กระทั่งในศาสนาต้องผูกเพราะอะไรเพราะว่าไปเอาทรัพย์เขามาเอาทรัพย์เขามาทรัพย์เขามาไปขายรูปขายเหรียญขายหล่อซื้อหลาบซื้อรถหาเงินหาทองซื้อบ้านซื้อช่องให้ลูกให้เมียให้ภรรยาให้ครอบครัวให้โน่นให้นี่อยู่เงี้ยคือจองกรรมจองเวรอยู่ไปเอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตนแม้จะว่าจะจากการบูชาเหรียญบูชานั่นบูชานี่นั่นเนี่ยเป็นกรรมเพราะว่า มันค้าขายเกินราคาและขายสิ่งที่ไม่สามารถดื่มได้กินได้อยู่อาศัยได้และสิ่งเหล่านั้นก็ช่วยมนุษย์ไม่ได้แต่ไปหลอกลวงว่าสิ่งนี้พาร่ำพารวยพาเจริญพาเป็นสุขพาให้อยู่ดีกินดีพาให้เป็นเศรษฐีได้สามีดีได้ลูกดีเอาเหรียญนี่ดีฟังฟังคาถาบทนั้นสวดคาถาบทนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นมันจึงยังเป็นธรรมผูกไม่ใช่ธรรมแก้ คือธรรมแห่งการเกิดคือการเบียดเบียนการหลอกลวงต้มตุ๋นการ ฉ้อโกงนี่แหละนะ สร้างพระพุทธรูปเอาส่วนต่างสร้างโบสถ์เอาส่วนต่างทุบตรงนั้นสร้างตรงนี้ทำตรงนั้นทำตรงนี้นี่ล้วนแต่เป็นเรื่องการฉ้อการโกงการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องการผูกกรรมจองกรรมจองเวรกันไม่ใช่ว่าเราห่มผ้าแล้วเรามาบวชแล้วปลงผมแล้วเราจะหมดกรรมหมดเวรไปเลยแม้จะโลภ โมโทสันยังไงก็ได้นั้นไม่ใช่นะ จะต้องปฏิบัติได้ตามคำสอนลดละปล่อยวางได้นะทีนี้ธรรมะของพระเจ้าก็จึงได้จุติมาเพื่อที่จะให้มนุษย์นี้หลุดพ้นจากวัฏสงสารก็คือจะมาช่วยตัดกรรมตัดเวรให้ตัดทำตัดนั่นแหละ ตัดก็คือการที่เรามาทำบุญทำทานมาสนับสนุนส่งเสริม หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อ เพื่อให้คนได้เป็นที่พึ่งที่อาศัย นั่นเอง ทีนี้จึงจะตัดกรรมตัดเวรให้แก่เราได้ เพราะอะไร เพราะตัวตัดนั้นคือ เรียกว่าคาถาอาคมของพระเจ้าเนี่ยมันคมมาก คมมากก็คือตัดกิเลสได้นั่นเอง ความเขาเรียกว่าคาถาอาคม นั่นก็คือคำสอนของพระเจ้าทำละวาง ถ้าใครสามารถที่จะละวางได้นั้น จึงจะเป็นผู้ที่มี คาถาอาคมที่คมเฉียบที่จะสามารถตัดกรรมตัดเวรให้แก่มนุษย์ได้ นั่นเอง มนุษย์ก็จะได้รับ ได้รับการอนุเคราะห์เกื้อกูลเนื่องจากว่าท่านสอนให้วาง วางทรัพย์วางสมบัติ เมื่อวางทรัพย์วางสมบัติแล้ว ก็นำทรัพย์นั้นไปช่วย นั่นแหละคือการตัด นะ คือท่านสามารถตัดกิเลสท่านได้ไหม ถ้าท่านไม่เสียดายเงินไม่เสียดายทอง ไม่หอบไม่ก่อไม่โกย นำทรัพย์สมบัติไปช่วยเหลือมวลมนุษย์ นั่นแหละคือการตัด ตัดจิตตัดใจตัดกิเลสดับกิเลสเรียกว่าคาถาอาคมของพระเจ้าคมเฉียบมาก สามารถที่จะตัดกิเลสให้แก่พระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าก็จะนำทรัพย์นำสมบัตินี้ไป อนุเคราะห์เกื้อกูลชาวโลกจึงเรียกว่าพระธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง ทีนี้ชาวโลกก็จึงจะสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนถึงขั้นที่เรียกว่าศิวิไลนั่นเอง